สวัสดีค่ะช่องมุดาไกลบ้านนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีมาเล่าสู่เพื่อนฟังเกี่ยวกับทางบ้านลุงพลทางบ้านกกอกนะคะ วันนี้นะคะเรื่องราวคดีน้องชมพู่ไปถึงไหนกันแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าไปถึงไหนกันแล้ว แต่ว่ามีเรื่องราวอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจของนักกฎหมายทางประเทศไทยนั่นก็คือท่านวีระหลงสมบุญนะคะ มีการโพสต์ไว้บน Facebook ของท่านวันนี้ว่า ตั้งหัวข้อคลิปนี้ว่าลุงยิ้มไว้ห้าท่านไม่เอาแพะนั่นเองนะ ท่านวีระเขียนไว้ว่าต้องยอมรับว่าคดีอุ้มน้องผู้มีอิทธิพลมีเงินสั่งการ แต่เมื่อพลาดเพราะน้องตายจึงต้องหาแพะที่ไม่ใช่คนกกอก นั่นก็คือลุงพล หลายฝ่ายหลายองค์กรร่วมมือพยายามรวมหลักฐาน กล่าวหาบิดเบือนมีเท็จด้วยนานแปดเดือนมาแล้วนะคะ คดีเล็กๆก็เอาแต่แล้วมีหลายสิบโพสต์จากเฟซชี้นำเรื่องที่ควรจะเป็นตัดสินคดีก็มีชนิดแจงให้เห็นจริง การจับคดีน้องนะคะ การจับคดีอุ้มน้องจึงชะงักไปสี่เดือน ส่วนคดีเล็ก ห้าถึงหก คดีก็แผ่วลงอาจจะปรับลงสัก ห้าร้อยถึงสองพัน บาท หรืออาจจะไม่ปรับเลย เช่นลุงช่วยยกไม้ผุจากโคลนมาล้างไม่ได้เสียหายอะไร ท่านวีระว่าอย่างนั้นนะคะ ท่านวีระยังมีการโพสต์ต่อไปว่าจะปรับลุงหรือป่าไม้เสียหายจากคนตัดต่างหาก ซึ่งคงเกือบร้อยปีโน่นละคดีรุกป่าตัดกิ่งไม้ก็แผ่ว ท่านสุวัจน์ก็ให้ตาม ที่ผมขอนะ คือสอบ YouTube สองคน ท่านวีระว่าอย่างนี้นะคะ ก็พอ เพราะว่าลุงยังไม่ผิดจะสอบแยกแยะเสียเวลาเปล่าๆนั่นเองนะคะ พอท่านสุวัจน์จะจับคนอุ้มน้อง มีพวกไม่ลืมตาพากันเคลื่อนไหว เช่นกิ้งกือไส้เดือนพวกผีหิวแสง พยานฝ่ายเขากุข่าวมีคนข่มขู่ทำร้าย มีข่าวรวมหัวกันจะสร้างพยานเท็จเพิ่มเพื่อใส่ร้ายลุง ฝันหวานวาดการ์ตูนกันไปนะ ท่านวีระบอกว่าหวังให้ลุงพลถูกจับเพราะมีเงินเป็นฟ่อนใหญ่นับไม่ไหวรออยู่ฮิท่าน เอฟ ซี ลุงอย่าวิตกกับข่าวต่างๆที่ออกมา มาขำกับผมดีกว่าท่านวีระว่าอย่างนั้น บทความต่างๆผ่านตาผ่านหู ท่านผู้นำที่มีความยุติธรรม ท่านอ่านแล้วเข้าใจตามจึงตามดูข่าวนี้อย่างใกล้ชิด ท่านไม่เอาแพะหรอกเช่นนายกคุมตำรวจ ท่านรองประวิตร ท่านวิษณุกูรูกฎหมาย ท่านสุวัฒน์ผบตร ท่านสุรเชษฐ์ล้วนใหญ่ทั้งนั้น เรายังมีทนายนิทัศน์เขียนบทความมานาน ตอนนี้ท่านเริ่มเจาะลึกมาเจ็ดวันแล้วนะคะ พวกลูกกระเลกกิ้งกือที่กล่าวมานั้น อย่าดิ้นรนจนตัวเองพลอยผิดไปด้วยฮิมีใครใหญ่เกินห้าท่านนี้หรือไม่ล่ะนะคะ ขอบคุณบทความดีๆจากท่านวีระหลงสมบุญนะคะที่นะคะมาอัปเดตข่าวสารที่พวกเราเหล่า เอฟ ซี ลุงพลแล้วก็คนอื่นๆที่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ก็รอลุ้นกันอยู่ว่าการคืบหน้าในแต่ละวันเรื่องราวของคดีน้องชมพู่คดีป่าไม้ที่มันเกี่ยวขึ้นกับลุงพลทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะที่ลุงพลนะโดนถูกโยงใยมาเหล่านี้นะคะนะคะก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นลุงพลแล้วก็ฝั่งแม่น้องชมพู่เช่นเดียวกันตัวเจ๊สีหัวฟูช่องมุดาไกลบ้านส่งความปรารถนาไปถึงทุกคนที่มีความนะคะได้รับผลกระทบจากคดีที่เกิดขึ้นมาหนึ่งห้วงเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะนะคะก็อยากจะให้อ่านะคะอ่า จับคนที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตได้นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากจะให้จับแพะส่งกำลังใจให้ทั้งลุงพลป้าแตนแล้วก็แม่น้องชมพู่ด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ล่ำลากันไปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณบทความดีท่านวีระหลงสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ